พบไม้มงคลโบราณที่นักสะสมไม่ควรพลาด ต้นอะไรมาดูกันค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้แม่กำนันจะพามาชมต้นไม้มงคลโบราณนะคะ ที่เกิดมาก็เจอเลยนะคะ ไม้มงคลต้นนี้ เป็นไม้มงคลโบราณจริงๆนะคะ นักสะสมก็ไม่ควรพลาดเลยนะคะ นั่นก็คือต้นนี้เลยนะคะ กวักเงินค่ะ กวักเงินด่างนะคะ อันนี้นะคะ <laughs> สูงมากๆดูลักษณะของต้นกวักเงินด่างนะคะแม่กำนันจะให้ดู <laughs> อันนี้ก็เลี้ยงง่ายอีกนะคะ ไม้ต้นนี้เลี้ยงง่ายมากนะคะ เนี่ยค่ะ ลักษณะของต้นกวักเงินนะคะ กวักเงินเนี่ย ก็จะมีลำต้นสีเขียวขึ้นแบบนี้นะคะ อ่า ต้นสีเขียวขึ้นแบบนี้ ใบ ใบจะเป็นใบเดี่ยวขึ้นตามลำต้นนะคะ ขึ้นตามลำต้น แบบนี้นะคะ แล้วลักษณะพิเศษของใบ ก็จะมีความงุ้มนะคะ เหมือน เหมือนกับนางกวักนะ เหมือนรูปนางกวักที่กำลังกวัก เหมือนนางกวักนะคะ นี่นะคะ นี่ดูชัดๆนะคะ งุ้มงอเข้าหากันแบบนี้นะคะ อันนี้ค่ะ เนี่ย สูงมากนะคะ นี่ <laughs> สูงมาก แล้วก็มี อ่า มีความแบบว่า อ่า เขา เขาเรียกว่า อันนี้ไม่ใช่ไม้ที่เป็นโรคนะคะ เนี่ย ไม่ใช่ความเป็นโรคของเขานะคะ อันนี้เขามีความเหมือน เหมือนเขางุ้มงอ กอดเหมือนกับเศรษฐีสอดกอดทรัพย์อะไรประมาณนั้นนะคะ เป็นไม้เสียงทายเหมือนกันนะคะสำหรับกวักเงินนะคะ กวักเงินเห็นไหมคะ ดูดีๆแล้วบางยอดเหมือนคล้ายพญานาคเลย <laughs> เห็นไหมคะ นั่น คล้ายพญานาคเลยเห็นไหมคะ จริงๆนะคะเนี่ย อันนี้ <laughs> นี่นะคะ <laughs> สูงมากค่ะ อันนี้คือความลักษณะพิเศษของกวักเงินนะคะ กวักเงินเป็นไม้มงคลโบราณนะคะ ซึ่งพ่อแม่ปู่ย่าตายาย ก็แนะนำให้ปลูกอีกต้นหนึ่งนะคะ เพราะว่าท่านก็เชื่อว่าจะช่วยกวักเงินกวักทอง กวักโชค กวักลาภเข้าสู่บ้านเรือนนะคะ เนี่ยนะคะ ซึ่งตามร้านค้า ก็นิยมปลูกไว้หน้าบ้านหน้าร้านนะคะสำหรับ กวักเงินอย่างนี้นะคะคงจะอ่าก็เอาไว้กวักเงินกวักทองกวักลูกค้าเข้าร้านเข้าบ้านนะคะกวักโชคกวักลาภเข้าบ้าน นะคะอันนี้ก็คือต้นกวักเงินนะคะ เนี่ย การปลูกต้นกวักเงินก็ง่ายมากค่ะ ง่ายมากสามารถขึ้นได้ดีในทุกๆดินเลยนะคะทุกพื้นที่เลยจะปลูกลงกระถางแบบนี้ก็ได้จะปลูกไว้ในดินก็ได้จะปลูกเป็นรั้วเลยก็ได้นะคะแม่กำนันเกิดมาตั้งแต่เล็กๆเห็น เห็นเพื่อนปลูกเนาะปลูกตามบ้านปลูกเป็นรั้วเลยค่ะรั้วบ้านเลยสวยงามมากนะคะเต็มเยอะมากแต่ก่อนนะคะสำหรับกวักเงิน ปลูกล้อมเป็นรั้วเลยนะคะทีนี้การขยายพันธุ์ก็ง่ายมากๆด้วย ขยายพันธุ์ อันนี้ โดยการชำนะคะ ชำลำต้นนี่แหละเนี่ย เห็นไหมสามารถที่จะ เขาเป็นข้อๆแบบนี้นะคะเนี่ยลำต้นเขาเป็นข้อๆแบบนี้เราสามารถที่จะ ตัดลำต้นเขานี่ไปเสียบได้เลยนะคะเนี่ยตัดแบบนี้ไปเสียบได้เลยแม่กำนันได้มานะ ก็ กิ่งเท่านี้สองสามกิ่งเองเนี่ยเห็นยังเห็นหลักฐานอยู่เลยที่เอามาเสียบไว้นะคะเนี่ยเห็นไหมคะเนี่ย สองสามกิ่งเองนี่นี่นี่นะคะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมกิ่งแรกๆเลยเนี่ยเห็นไหมยังมีหลักฐานอยู่เลยเห็นไหมเท่านี้เองนะคะเนี่ย เนี่ยสองสามกิ่งเท่านี้เองเนี่ย หนึ่งสองสามกิ่งเท่านี้ นะที่แม่กำนันเสียบไว้นะคะ ดูสิคะทีนี้ ดูความง่ายของเขานะคะ <laughs> ดูความง่ายของเขานะเขาขึ้นมาแบบไหนทีนี้เห็นไหม เต็มเลยนะคะเต็มเลยแล้วก็สูงมากสามารถขยายพันธุ์ได้เยอะจริงๆเลยนะคะเนี่ยเห็นไหม สูงมากๆเลยค่ะเห็นไหมเนี่ย สูงแล้วก็สวย นะคะเนี่ยถ้าเราจะขยายพันธุ์ตอนนี้ก็ได้เยอะมากเนี่ยเราตัดไปขยายพันธุ์ตกแต่งให้สวยๆใส่กระถางสวยๆราคาก็ไม่เบานะคะสำหรับกวักเงินนะคะ อืม ตัดไปเสียบซะบ่นี่เนาะ <laughs> มาสูงคักโพดแท้เนาะค่ะเนาะอ่า สองสามเดือนมาบ้านเทนึงเนาะมาเห็นโอ้ยงามคักพ่อแม่เอ้ยเนาะสะอ่อนซ่อนเทเด้เนี่ยงามงามเนาะค่ะเนาะอ่อนซ้อนค่ะเฮามาเห็นต้นไม้ที่เฮาปลูกไว้มันเจริญงอกงามได้ดีทั้งๆที่เฮาก็บ่ค่อยดูแลปานใดเนาะเพราะว่าอ่าแม่กำนันก็บอกอีกเทื่อนึงเนาะตอนนี้ตรงนี้อยู่ภูกระดึงเนาะแม่กำนันก็ไปเลี้ยงหลานอยู่โคราชก็เลยปลูกถิ่มไว้นี่ให้พ่อกำนันเราดูแลเนาะอ่าตาม เราก็บ่ใครได้ดูแลเท่าไรก็รดน้ำให้ซื่อๆเนาะแล้วก็ อ่าใส่ ปุ๋ยคอก ขี้หมูคือว่านั่นแหละเนาะเออเดี๋ยวแม่กำนันสิให้เบิ่งช่วงของไม้มงคลที่พ่อกำนันดูแลให้เนาะอีกคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะคลิปหน้าแม่กำนันสิให้เบิ่งภาพรวมว่าพ่อกำนัน อ่าเบิ่งไม้มงคลให้แม่กำนัน ได้งามปานใดเนาะอ่า ยามแม่กำนันบ่อยู่เนาะค่ะเนาะอันนี้ ปลูกง่ายค่ะถ้าถ้าบ่แม่นว่าถ้าบ่แม่นไม้ที่ปลูกง่ายก็จะบ่งามปานนี้เนาะหรือว่า อีกอย่างหนึ่งความเชื่อของคนโบราณเพิ่นก็ว่าการที่ผู้ใดที่สิปลูกไม้มงคลที่งามนี่ ที่จะเลื่อนงอกงามได้ดีนี่ความเป็นสิริมงคลกันแห่งมีหลายขึ้นไปเนาะอ่าคนผู้นั้นก็คือมีความ เจริญอ่าเขาเอิ้นว่ามีความสุขความเจริญ มี อ่าโอ้ยบอกว่าถือ <laughs> มีความเจริญรุ่งเรืองบ่มีเรื่องอีหยังที่สิมีความสุขสุขใจสุขกายสบายใจนะคะเนาะมีความสุขกายสบายใจบ่มีเรื่องอีหยังที่เฮ็ดมาให้ทุกข์กายทุกข์ใจเนาะอ่าต้นไม้มงคลของเฮาก็สิเจริญงอกงาม อีกอย่างหนึ่งเนาะบ่มีแบบเอ่อ เรื่อง อ่ามีแต่พลังบวกนะคะบอกง่ายๆมีแต่พลังงานด้านบวกเนาะต้นไม้มงคลของเฮาเจริญงอกงามมีแต่พลังงานด้านบวก อันนี้คือความเชื่อของคนโบราณเนาะค่ะเนาะใดๆแล้วนะคะต้นไม้มงคลเป็นความเชื่อส่วนบุคคล แม่กำนันพูดประจำนะคะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อันนี้ อ่า สำหรับต้นไม้มงคล คนที่เชื่อก็เชื่อคนที่ไม่เชื่อก็ ก็บอกว่างมงายนะคะอันนี้คือความเชื่อส่วนบุคคลไม่ว่ากันนะคะแล้วแต่ <laughs> ค่ะแล้วแต่สำหรับคลิปนี้ก็ อ่า คงหวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่รับชมค่ะคลิปนี้ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ